นะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็สมดังเจตนาที่จะได้ทำบุญ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะ
ก็ดีใจกับเขาด้วยเขาได้ไปแล้ว
ไม่เศร้าเหรอคะคุณแม่คะ
ก็แหมเขาเจ็บมานานแล้วเขาไปก็สบายไม่เดือดร้อน
ค่ะ ค่ะแล้วคุณแม่ไม่รู้สึกว่าจะเสียใจเหรอคะอย่างเช่นแบบเราไม่ได้มาทำพิธีไม่ได้มาเผาศพไม่ได้
อ๋อไม่นะค่ะมันไม่จำเป็นแล้วก็ทำนี้ดีกว่า
เหรอคะดีกว่ายังไงคะ
ก็ได้ให้เขาเรียนไงพอเผาซะโดยเปล่าประโยชน์มันก็ไม่น่า
ค่ะ
ให้เขาเรียนนะดี
ค่ะ
เขาตั้งใจแล้วตัวเองก็อย่างนี้ไม่รู้จะได้
คุณแม่ก็บริจาคเหมือนกัน
<laughs> อ่าบริษัท
ผมเรียบร้อยแล้วผมลาเลยนะครับ ครับผม
ตอนนี้ขั้นตอนการรับศพมาจากที่วัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวศพของอาจารย์ใหญ่ก็กำลังจะเดินทางไปที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ที่ศาลายา ที่ศาลากายวิทยาคารครับ
ค่ะแล้วเมื่อไปถึงที่นั่นนะคะ เราก็คงได้ทราบถึงวิธีการขั้นตอนกระบวนการต่างๆ ว่าเขาทำยังไงกันบ้างที่จะรักษาร่างของผู้บริจาคให้เป็นอาจารย์ใหญ่ต่อไปค่ะ
คนบริจาคร่างกายแล้วใช่ไหมครับเขาโทรมาแจ้งพี่อย่างเงี้ยพี่ต้องถามก่อนมาว่าเขาเป็นอะไรตาย
ต้องถามถ้าสาเหตุการตายแล้วก็อายุเท่าไหร่
ครับ
เป็นโรคอะไรตายก็ถามก็เราก็บอกว่าต้องให้ทางเจ้าที่ไป พิสูจน์ดูก่อนไปฉีดยาดูก่อนนะจะใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยน้ำหนักน้อยเนี่ยน้ำหนักน้อยเราก็ไม่สามารถรับได้ผอมไม่มีกล้ามเนื้อเลย
ผอมเกินไป
ผอมเกินไป
อ๋อเกินไป
มีโรคอะไรมั้งคะที่เราไม่รับเป็นอาจารย์ใหญ่
ก็มีมะเร็งมีเบาหวาน
เบาหวาน
โรคติดต่อเอดส์
เอดส์เหรอคะ ติดต่อ
เราไม่รับครับ
ไม่รับ อืม
ตอนมาบริจาคก็ดีๆสภาพก็ดีๆนะ
เออ
และอีกสภาพหนึ่งแขนขาดขาขาดนี่เราก็ไม่รับ
ไม่รับ
ก็ไม่รับแสดงว่าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะพี่แบบว่าเจตนามาอยากจะมาเป็นอาจารย์ใหญ่แต่ว่า
ก็เขาเจตนาอยากจะเป็นแต่ว่าสุดท้ายวาระการเสียชีวิตนี่มันสภาพอยู่ในสภาพยังไง
แต่ว่าวัน เออ มันบังคับกันไม่ได้เลยเนาะ
บังคับกันไม่ได้ครับ
อืม
อืม
ได้เป็นแล้วจะได้เป็น
ตั้งใจว่าจะมาเป็นอาจารย์ใหญ่แต่บางครั้งก็ไม่สมความปรารถนา
อืม พี่รู้สึกยังไงอะแบบบางคนเขาตั้งใจอยากจะเป็นพอพี่ไปรับศพจริงๆปรากฏว่าเป็นไม่ได้เลย
ก็ จะเสียใจว่าบางทีเราก็ตั้งใจมารับแล้วแต่ศพนี่สภาพใช้ไม่ได้
อืม
ก็ไม่สมความปรารถนาแล้วคือว่าอานิสงส์ของการบริจาคแล้วก็คงได้ครับ
เจตนานี่เป็นบุญแล้วค่ะ
เป็นบุญแล้วครับ
ตอนนี้เรามาถึงที่มหาวิทยาลัยมหิดลแล้วนะครับที่ศาลายาอาคารที่เรายืนอยู่ที่นี่ก็คือศาลากายวิทยาทานนะครับที่นี่คงพูดได้ว่าเป็นคล้ายๆกับศูนย์รวมของบรรดาอาจารย์ใหญ่คือใครที่บริจาคร่างกายให้กับที่โรงพยาบาลศิริราชพอเสียชีวิตแล้วก็จะนำมาเก็บไว้ที่นี่นะครับครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในนะครับว่าขั้นตอนต่อไปนั้นจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ
ค่ะ
รับร่างมาจากวัดมาถึงที่นี่แล้วต้องทำอะไรต่อครับเนี่ย
คือเราจะต้องผูกเบอร์ประจำอาจารย์แต่ละท่านว่า
ค่ะ
รับหมายเลขที่เท่าไหร่
ค่ะ แล้วของคุณ
ตอนนี้ เขาเป็นเบอร์เลขที่ 13/48
ช่วงเวลาที่เราถ่ายทำอยู่นี่วันที่ 25 มกราคมนะครับแต่ว่าวันนี้มาถึง
ใช่ครับ
13 รายแล้ว
ครับผม
แล้วก็ปี 48 ตรงนี้เราจะผูกไว้เพื่ออะไรครับผูกไว้ที่
จะได้จำได้ว่าเป็นอาจารย์ท่านใด
ก็คือร่างนี้ก็จะถูกแช่พร้อมกับหมายเลขนี้เท่านั้น พี่ชิดคะเดี๋ยวเราตอนนี้เราผูกหมายเลขของคุณแม่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไป
อ๋อเดี๋ยวจะต้องตัดเสื้อผ้าออกแล้วก็ตัดผม
ต้องตัดผมด้วยเหรอคะ
ครับผม
ทำไมล่ะคะ
เพื่อจะได้ไม่ เกะกะเวลาขึ้นให้นักศึกษาแพทย์เรียน
อ๋อ
นะฮะแล้วถึงจะเพิ่มน้ำยาได้
ค่ะ
ที่ตัดอยู่นี่จะเห็นตัดสั้นมากเลยนะครับจะตัดเรียกว่าสั้นติดหนังศีรษะเลยนะครับ
ในขั้นตอนก็เพิ่มน้ำยาแบบนู้นเพิ่มคือว่าที่ฉีดมานี่ ส่วนไหนที่ยังเข้าไม่พอก็
ค่ะ
ต้องเพิ่มเข้าอีกให้พอ
น้ำยาที่ใช้นี่จะไม่ใช่น้ำยาฉีดศพธรรมดาที่เขาใช้กัน
ก็ใช้ตัวหลักคือก็ฟอร์มาลีนเนี่ยแต่ว่าเรามีส่วนผสมให้นิ่ม
อ๋อเพื่อจะศพจะได้นิ่ม
เพื่อให้ ครับ
ยังจำกันได้นะคะว่าการบริจาคร่างกายเพื่อให้นักศึกษาแพทย์ได้ศึกษา ก็มีทั้งการบริจาคร่างทั้งร่างเช่นเดียวกับอาจารย์ใหญ่ท่านนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีการบริจาคเฉพาะกระดูกอีกค่ะ แต่ว่าการบริจาคกระดูกนั้นนะคะ ผู้บริจาคต้องอายุไม่เกิน 55 ปีค่ะ เพราะว่าถ้าอายุมากกว่านี้กระดูกจะผุค่ะ ลักษณะการเก็บนะคะจะแตกต่างจากการบริจาคร่างกายค่ะ คือว่าเจ้าหน้าที่จะเก็บเฉพาะกระดูกค่ะ หลังจากผ่านกรรมวิธีต่างๆ จนได้กระดูกมาแล้ว เจ้าหน้าที่จะนำกระดูกมาร้อยกลับเข้าเป็นโครงร่างใหม่เพื่อนำไปศึกษา ระยะเวลาการเรียนกระดูกนี้นะคะ ก็ยาวนานถึง 10 ปีนะคะ ส่วนร่างที่บริจาคสำหรับนักศึกษาแพทย์ไปศึกษานะคะ ก็จะนำมาดองไว้ในถังดองที่เห็นนี่แหละค่ะ มีทั้งหมดก็ประมาณ 40 ถังค่ะ ถังหนึ่งจะมีอาจารย์ใหญ่อยู่ประมาณ 6-8 ท่าน ต้องใช้เวลาดองร่างประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีเลยนะคะ จึงจะสามารถนำไปให้นักศึกษาได้เรียนได้ค่ะ วิธีการที่จะนำร่างลงไปในถังเนี่ย เจ้าหน้าที่จะใช้รอกค่ะแล้วก็จะเป็นโซ่ คล้อง ตอนนี้นะคะ รอกไฟฟ้าก็กำลังค่อยๆหย่อนร่างของอาจารย์ใหญ่ที่ฉีดน้ำยาเรียบร้อยแล้ว ลงในถังดองถังนี้แหละค่ะ จากนั้นอีก1 ปีร่างของท่านผู้นี้ก็จะถูกนำไปศึกษาที่ห้องแลบที่โรงพยาบาลศิริราชแล้วค่ะ
คือจริงๆ ถ้ามองเข้าไปตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆ กับแผนผังของห้องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ที่กระดานจะเห็นนะครับ ที่กระดานนี้จะแบ่งออกเป็นช่องๆช่องๆนะครับ ที่ ด้านบนของกระดานนี้ก็จะมีตัวเลขบอกไว้ พี่แล้วตัวเลขช็อปพวกนี้คืออะไร ผมเห็นจะเนี่ยชายหญิงใช่ไหมฮะชอยอ
อ๋ออันนี้ จะระบุว่าเป็นเพศชายเพศหญิง
อ๋อคือว่าในแต่ละถังนี่มีกี่ร่าง
ครับ ครับผม
อันนี้ก็คือเบอร์52เบอร์ประจำร่างใช่ไหมครับ
ครับผม
46นี่คงปีมั้งพี่
ปีครับ
รับมาเมื่อปี46อ๋อครับ
ขีดว่ารังสิตนี่คือส่งไป
ออกไปที่รังสิต
ที่มหาลัยรังสิต
ครับ
อันนี้ก็มีเขียนว่าเรียนไปส่งไปศิริราชอันนี้ไปศิริราชแล้วนะครับ
ครับผม อันนี้คือจะระบุขอเรียนที่ศรีราชนะ
นี่อาจารย์เขียนว่าอาจารย์ร่างใหญ่ด้วย
อาจารย์ร่างใหญ่ อาจารย์ร่างใหญ่เพราะว่า จะได้รู้ว่าถังนี้ดองได้กี่ท่านอย่างเงี้ยสมมติว่าดองได้แค่6ท่านอย่างเงี้ยเพราะว่าร่างอาจารย์ใหญ่
เพราะว่าอาจารย์ท่านนี้ร่างใหญ่
อ๋อเพราะส่วนใหญ่จะเป็นอาจารย์ที่ร่างใหญ่อ๋อครับ
ครับผม
แล้วตลอด1 ปีเราจะต้องดูแลเขายังไงบ้างไหมครับ
คือจะมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่อาคารกายวิทยาทานเนี่ยจะเป็นผู้ดูแลตรวจน้ำต้องเช็คน้ำว่าน้ำแห้งหรือเปล่าต้องเปิดฝาถังดู แล้วก็เติมน้ำไม่แห้งเพราะว่าถ้าแห้งเนี่ยจะทำให้อาจารย์เสียได้
อืม
เปิดปีการศึกษาช่วงเดือนไหนพี่ช่วงเดือนไหนผม
ช่วงเดือนพฤ